สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป เฟซบุ๊ก นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการลบหมายเลขโทรศัพท์ออกจากบัญชี เฟซบุ๊ก ของเรานะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการลบหมายเลขออกจากบัญชี เฟซบุ๊ก ของเรา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกก็เข้ามาที่แอป เฟซบุ๊ก นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี เฟซบุ๊ก ให้เพื่อนๆมาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้ ถ้าเป็นระบบ iPhone จะอยู่ด้านล่างก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเมนูให้เลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวให้เราเลือกตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่านะคะ ในส่วนหน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้ ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีตรงนี้ค่ะ อ่า ในหน้านี้ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ ข้อมูลติดต่อจัดการหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลของคุณให้เลือกตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าจัดการข้อมูลติดต่อเพื่อนๆจะเห็นหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็บัญชีอีเมลของเราใช่ไหมคะ เราจะมาลบหมายเลขโทรศัพท์ก็ให้เรามาคลิกที่ตัวหมายเลขโทรศัพท์เลยนะคะ อ่า เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ มีคำว่าลบตรงนี้ ก็ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้ค่ะ ให้เรามาอ่านข้อความตรงนี้นะคะ แล้วก็มากดฉันเข้าใจค่ะ ตรงนี้ หากเพื่อนๆแน่ใจแล้วว่าต้องการลบหมายเลขตัวนี้ ออกจากบัญชีเราจริงๆก็มาเลือกตัวนี้นะคะ ลบหมายเลข แล้วก็ เฟสบุ๊ก จะให้เราป้อนรหัสผ่านอีกรอบนึงนะคะ เมื่อเราป้อนรหัสผ่านแล้วก็ให้มาเลือกตรงนี้นะคะ ลบโทรศัพท์ออกอะค่ะ อาจจะเห็นว่าเราลบหมายเลขโทรศัพท์เราออกแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะขึ้นข้อความตรงนี้ค่ะ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าต้องการที่จะเพิ่มหมายเลขอื่นเข้าไปอีกหรือเปล่า แต่สำหรับการที่เราเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไว้กับบัญชีของเราก็สามารถช่วยเราได้ ในกรณีที่เราลืมรหัสผ่านแล้วก็กู้บัญชีนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปวิเคราะห์ดูนะคะ ว่าเราต้องการที่จะใส่หมายเลขโทรศัพท์หรือเปล่า คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการลบหมายเลขโทรศัพท์ออกจากบัญชี เฟสบุ๊ก ของเรานะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ